สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide นะคะ รายการที่จะนำเสนอศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ รวมทั้งผลงานและประสบการณ์ต่างๆของท่านอาจารย์หม่านะคะ
อืม
แล้วก็ความรู้มากมายที่ท่านสร้างไว้ให้ลูกศิษย์ทั่วโลกนะคะ
อืม นะ
อันนี้ก็ด้วย
<laughs>
ด้วยรักและระลึกถึงท่านอาจารย์นะคะ
ก็ ระลึกถึงใช่ใช่ก็เราไม่ได้จัดรายการกันมาสักหลายวันนะครับ เพราะว่าก็จัดงานให้ท่านอาจารย์นะครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็สวยงามงดงาม ทั้งทั้งทั้งความถูกต้องทั้งคุณค่านะครับ ก็ยังมี
ก
กิจกรรมที่เราต้องทำต่อนะ
็
แล้วก็ยังดำเนินงานต่อ
ก็ยังต้อง ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ทั้งทั้งทั้งใกล้และไกลนะ
เออ
ที่
มา มาร่วมงานท่านอาจารย์นะ
มาร่วมงานนะคะบางท่านที่ไม่ได้มาร่วมงานก็ได้มาร่วมบุญนะคะซึ่ง
บึมได้ก็ทำบริจาค
ในการร่วมบุญครั้งนี้นะคะ ที่เราจะสร้างหอพระไว้เป็นอนุสรณ์ที่จะระลึกถึงท่านอาจารย์
อืม
ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านอาจารย์ได้เคยได้ได้ทำไว้นะคะ
อืม อืม
ก็เราก็คิดว่าในวันที่วันคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์นะคะ วันที่
ใช่ใช่
สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ใช่
เราก็จะนำเงินทั้งหมดนะคะทั้งจากในงานแล้วก็
ใช่ คือตอนนี้ ป๋าก็ขอ ป๋าไปขอว่ายังมีเวลาแล้วกัน
<coughs> อืม ค่ะ
คือจริงๆอ่ะทั้งหมดเนี้ยก็คือทางครอบครัวคุณหมอเนี่ยก็จะจัดการให้ในส่วนที่เหลือนะครับ ในส่วนที่ที่ที่ขาดเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็ตามเนี่ยก็เราอยากจะให้ชื่ออาคารเนี่ยเป็นที่ระลึกถึงท่านอาจารย์นะครับ เพราะว่าเหมือนอย่างที่ท่านเจ้าวาดนะ ท่านก็เมตตาเล่าให้เราฟังหรือว่าคุยให้ไอเดียพวกเราว่าอาจารย์เนี่ยก็เหมือนต่อชีวิตให้ท่านอาจารย์ยังอยู่อยู่กับพวกเรานะครับ
ท่าน หลายๆท่านที่ดูถ่ายทอดนะคะก็น่าจะ
เออ จะได้ยิน
ได้ฟังในวันสุดท้ายนะคะท่านก็บอกว่าอันนี้คือเป็นอมตะมรณะนะคะ
ใช่ เออ เออ
อมตะมรณังก็คือเป็นการเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการตายที่ยังคงเป็นอมตะอยู่ในใจผู้คน
นั่นแหละ นะ ใช่
แล้วก็ยังยังคงเป็นการเหมือนต่ออายุท่านอาจารย์นะคะ
เออ
ให้ให้
อยู่อยู่กับพวกเรานะระลึกถึงพวกเรานะ
ผู้คนได้ระลึกถึงยังอยู่กับพวกเรา ตลอดตลอดเท่าที่หอพระนี้ยังอยู่นะคะก็ก็เหมือนกันกับเหมือนที่บ้านภูเขาอะนะพูดถึงนะอืม
ยังอยู่เนี่ยทีนี้ ใช่ใช่ บักก็เลยขอว่าอย่างนั้นเนี่ย มีลูกศิษย์หลายคนที่บางคนเขาอาจจะยังไม่ได้ติดตามโซเชียลไม่รู้เรื่องอยู่เมืองนอก
อืม รู้ข่าวในวันสุดท้ายอะไรเงี้ยนะคะ
เออ หรือจากจะร่วมทำบุญอีกแล้วมันขาดตกบกพร่องไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ป๋าก็เลยขอท่านว่างั้นเราก็ขอเปิดรับเงินบริจาคนะ ก็ยังเป็นช่องทางเดิมนะครับ ก็เสิร์ชได้ในในในเพจในใช่บัญชีกรุงไทยของวัดชลประทานนะครับ
ก็ยังคงเป็นบัญชีเดิม ค่ะ
ก็ยังโอนเงินทำบุญไปให้ แต่ว่าส่งสลิปมาให้พวกเรานิดนึงแล้วกัน นะ
ก็
แล้วก็
หลายท่านที่สอบถามมานะคะ คือหอพระเนี่ย งบประมาณทั้งหมดที่ท่านตั้งไว้เนี่ยคือสองล้านสาม
อืม สองล้านห้า
นะคะเอาสองล้านห้านะคะ
แล้วก็มีพระอีกแปดองค์
แล้วก็มีองค์พระแปดองค์
อ่า
จะจะว่าไปแล้วก็เข้าตำราเราเหมือนกันนะแปดทิศนะคะ
อืมจะแปดทิศใช่ไง
ก็จะเป็นปางยืนทั้งหมดซึ่ง
ใช่ใช่
เจ้าภาพพระเนี่ยครบตั้งแต่ สองสาม วันแรกแล้วนะคะ
เออ
สองวันแรกก็มีเจ้าภาพครบละแปดองค์
ก็
แต่ก็มีหลายท่านที่ประวารณามาเลยว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำบุญเป็นเจ้าภาพองค์พระนะคะ เพราะฉะนั้นก็
อืม
สมทบหอพระเข้ามาแทน
เออก็อย่าไปอย่าไปอย่าไปซีเรียสแล้วกันเพราะสรุปว่าทั้งหมดเนี้ย
<coughs> ก็ไม่มีปัญหานะคะไม่ซีเรียสใช่
ตัวเลขกลมๆก็คือประมาณสามล้านสามนะครับเราก็เราก็
ก็คือสามล้านสาม
อ่ะเปิดรับนะครับให้พวกเราร่วมทำบุญเดี๋ยวก็จะมีวันเสาร์นี้ป๋าก็จะไปคุยที่โรงเรียนที่อาคารเรียนอีก
ค่ะ
อีกสักเล็กน้อยนะอาจจะได้สักสองสามเสาร์ทุกคนอยากจะร่วมกันช่วยเหลือกัน ให้เป็นชื่อท่านอาจารย์เนี่ยก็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 จัดตามนั้นแต่ทีนี้เนี่ยที่เราอยากจะไปถวายวันที่สิบห้าพฤษภาเนี่ย
ส่วน ค่ะ เพราะเป็นวันคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์
ก็คือ เออเป็นคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์ในทางโลกเนี่ยท่านอาจารย์เกิดวันที่สิบห้า
ใช่ค่ะ
งั้นในทางธรรมอมตะเนี่ยก็อาคารเนี้ยที่เราจะมอบเงินถวายก็จะเกิดวันที่สิบห้า
อืม
พฤษภาเหมือนกันเหมือนกับท่านอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังอยู่กับพวกเรานะแค่แค่เปลี่ยนรูป
แค่
ทรานฟอร์มไปเป็นหอพระ
ค่ะ
ให้พวกเราได้ระลึกถึงนะครับ
เพราะฉะนั้น
ในในวันนั้นเราก็จะทำบุญ
ใช่ค่ะวันพุธที่
นะครับ
สิบห้า พฤษภานะคะเราก็จะทำบุญเลี้ยงเพลพระนะคะ
อืม อืม
แล้วเราก็จะถวายนำถวายปัจจัยนี้ทั้งหมด
ใช่
คือยังไงก็ตามเนี่ย ไม่ว่าท่านใดจะรวมบุญครบไม่ครบนะคะ ทางครอบครัวก็จะสมทบจน
อ่ะ จนมันได้ครบสามพันสามใช่
ให้ได้สามล้านสามนะคะก็ เรียนเชิญทุกท่านนะคะถ้าถ้าท่านใดที่
ร่วมบุญ
ที่ต้องการจะไปฟังเทศน์ฟังธรรมเลี้ยงพระในวันนั้นนะคะ
อืมอืม
ก็เรียนเชิญได้นะคะทุกท่านเลยอืม
นะ ก็ก็ไปด้วยกันนะครับแต่ว่าป๋าอยากให้อย่างนี้คือถ้าไปเนี่ยรวมเป็นกลุ่มไป
ก็จะเป็น ก็จะเป็น
เอารถไปเป็นเออเป็นคาพูลไปหรือว่าไม่ก็เป็นการขึ้นรถไฟฟ้าไป
อ๋อ หมายถึงคาพูไป ค่ะเพราะว่า อืม
หรือขึ้นรถสาธารณะไปก็ได้นะครับ
เรียกแท็กซี่ไป นะคะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย ห้องประชุมที่เราจะจัดนะคะ จะเป็นห้องที่อยู่ข้างลานหินโค้งนะคะอยู่
ลานหินโค้งใช่ครับ
อยู่หลังรูปปั้น
ท่านปัญญาใช่หลวงพ่อปัญญา
ท่านปัญญานะคะเป็น ที่ที่เขาเขียนไว้ว่าเป็นที่สลายสรีระสังขารของ
อ่า
ของท่านปัญญานะคะ
ใช่ตรงด้านหลังนั่นนะครับก็จะมีห้องที่เอาไว้แสดงธรรม
ของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ค่ะ ใช่
ห้องไว้ปัด
ค่ะเป็นห้องกระจกนะคะค่ะ
ห้องกระจกนะครับนั่นก็เราก็จะไปทำบุญอยู่ตรงนั้นนะครับก็อันนี้เรียนเชิญไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆป่าก็จะอัปเดตให้ฟังเป็นระยะระยะแล้วกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใครอยากจะวันนั้นก็คือเราเลี้ยงพระ
ก็
ก็มีโรงทานนะก็เหมือนเดิมของวัดชลประทานนะครับ
ค่ะ
ก็มีโรงทานถ้าใครอยากจะไปร่วมจอยในส่วนของโรงทานก็ไปได้ใช่
ก็ได้เช่นเดียวกัน
แล้วก็แจ้งติดต่อป๋ามาแล้วกัน
อืม
อันนี้เป็นการอัปเดตให้พวกเราฟังแล้วก็ให้เราเข้าใจนะวัน
ส่วน เอ่อท่านท่านที่ใส่ซองมานะคะที่ที่เราบอกแจ้งแล้วว่างดรีดนะ
อืม อืมอืม
หลายท่านก็น่าจะอยากจะทราบสักนิดหนึ่งซึ่งทางทางเจ้าภาพนะคะได้รวบรวม นับยอดมาให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็สำหรับเฉพาะส่วนที่เป็นซองนะเราได้ประมาณล้านหนึ่งล้านสามแสนกว่าๆนะคะ
อืมอืม อืม
แต่ว่ายังไม่ได้รวมในส่วนที่เป็นโอนเงินบัญชีนะคะซึ่งเราก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะไปนะคะ
เงินโอน นะครับ ใช่ใช่ ป๋าก็แจ้งทางวัดไปนะครับขอยอดตัวเลขนะครับแต่ว่าเนื่องจากอย่างที่บอกว่าเขาก็ทำงานเป็นระบบนะครับ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะอัปเดตช้าให้เรานิดนึงนะครับก็เดี๋ยวรอแล้วกันแล้วก็จะค่อยๆทยอยแจ้งข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วกัน
ค่ะ
นะอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อยากจะให้พวกคน
อืม
ตั้งใจแล้วกันอ่ะทีนี้กลับมานะผมบอกว่าไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลานะครับเหมือนท่านอาจารย์บอกนะเสียใจได้เศร้าได้แต่ก็อย่านานนะครับก็ต้อง
อืม ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันก็ต้องรันแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับวันนี้เราสองคนอยู่ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะ ก็บรรยากาศที่ไม่มีท่านอาจารย์ก็เงียบเหงาลงไปนิดนึงแต่ว่าพวกเราก็ยังช่วยกันได้นะช่วยกันมาใช้สถานที่นี้นะครับมาเดินเล่นมากินกาแฟก็ได้ป๋าอยู่กับก็อยู่ที่กลาสเฮาส์นะครับ
อืม
ก็ช่วยทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ
ซึ่งจริงๆจันทร์อังคารที่ผ่านมาก็เป็นวันฝึกวิชานะคะ
ใช่ใช่
ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหามาฝึกวิชากันอยู่เนาะ
ใช่ มาไม่ทันพอดีติดภารกิจนะก็ก็ก็มาไม่ทันก็เลยไม่ไม่ได้มาแล้วก็
อืม ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงต่อไปเราก็ พยายามจะพยายามมา
มาเออก็ร่วมกัน
ร่วมงานใน เรื่องการฝึกวิชาให้มากขึ้นนะคะ
ใช่ ทีนี้มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะซึ่งพวกเราคุยทิ้งไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็คือการเรียนการสอนในหลักสูตรเร่งรัด นะครับซึ่งเรากำหนดไว้นะว่าจะมีกันประมาณวันที่ สี่วันที่ห้าพฤษภา
อืม
ใช่ไหม เราจะเรียนดาวดาวยุคเก้านะ
อืม ค่ะ คือไม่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 ใช่ดาวยุคเก้าเราจะเรียนคู่ดาวทั้งหมดนะคะเราจะเรียนคุณสมบัติดาวเหินการจับคู่ดาวทั้งหมดนะคะเก้าหมายเลขเนี่ยหมายถึงตั้งแต่คู่หนึ่งหนึ่งจนถึงเก้าเก้าเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องเรื่องคุณสมบัติเรื่องการกระทบกันของดาวว่าเอ้ยแต่ละดาวอยู่ด้วยกันแล้วเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ดาวเหินดาวเหิน อืม อืม อืม
แก้ได้ไหมแก้ยังไงทำยังไงนะคะอันนี้ก็เป็น
อืม เขาเรียกว่าดาวเหินนะ
เป็น ใช่ค่ะเป็นคลาสดาวเหินซึ่งก็จะลึก มากขึ้นนะคะลึกซึ้งกว่าเดิมมากขึ้น
อืมแล้วก็ละเอียด ซึ่งไม่มีไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำการบ้านฟิตนิดนึงในช่วงนี้นะครับกลับไปดูรายการคลิปย้อนหลัง
ค่ะ อืม ใช่
ทาง เฟซเอ่อ YouTube ก็ได้นะครับอาจารย์หมาแฟนคลับ
อืม ค่ะทีนี้เวลาเราจะจำเพาะเจาะจงเรื่องดูดาวเนี่ยโดยประโยชน์แล้วนะคะโดยประโยชน์แล้วก็คือเราจะมีไว้สำหรับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราสามารถอ่านตารางดาวในบ้านเราได้นะ
ใช่ใช่
เราแล้วเราก็จะได้รู้ว่า
แก้ไขยังไง
เอ๊ะ ในแต่ละปี เวลาดาวดาวตัวนี้มามาถึงตรงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะเราสังเกตได้นะคะเราจะรู้ได้เลยว่าจะเกิดเรื่องอะไรเช่นเช่นก็ได้นะคู่สามเก้าที่เราพูดถึงนะคู่สามเก้าที่เราพูดเสมอมาเนี่ยว่าจะเป็นตัวที่
อืม อืม
ทำให้มีเรื่องนะคะมีเหตุมีคดี
อืม เหมือนเหมือนจะดีแต่ว่าก็จะมีเรื่องนะมีจี้ปล้นมีคดี
อ่า เพราะตอนแรกนึกว่าจะเป็นจะเป็นเรื่อง
เจริญ
เรื่องฉายเวยใช่ไหมแต่ว่าคือ
เออ
จะส่งเสริมให้ ชาย ลูกชายคนโตนะ
อืม
ดีแต่ จะทำร้ายผู้เป็นพ่อ
อืม
นะคะอันนี้ก็คือเพราะว่าเพราะว่าดาวดาวสามกับดาวเก้าเนี่ยเป็นเป็นพิษภัยต่อดาวหก
อืม
นะคะหรือว่าคู่สามเก้าพออยู่ด้วยกันแล้ว ดีแต่มีเรื่องนะคะ
อืม
ดีแต่มีเรื่องยังไงและจะทำยังไงก็คือมาคุยกันในคลาสนี้แหละอืม
เนี่ย ใช่ อันนี้เป็นคลาสที่ไม่ได้สอนมาต้องเป็นสิบกว่าปีแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่เราย้ายอาคารเรียนมาเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่ได้เรียนสี่วันนี้นะครับ
เพราะว่าคราวนั้นเราเรียนเรื่องดาวเหินนี่เราเรียนเรียนเรื่องดาวเหินที่จำเพาะเจาะจงนะ
เราก็ไม่ได้ทบทวน ใช่ใช่ แต่ว่าการอ่านค่าคู่ดาวต่างๆเนี่ยก็ท่านอาจารย์สอนตั้งแต่แรกนานและหลายสิบปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
นี่นี่ยังจำได้ไปค้นมาเนี่ยนะคะจด
อืม
จดเนี่ยจดไม่ได้ครบนะเพราะว่าต้องไปเรียนทุกวันไง
ใช่แล้วก็
ต้องไปเรียนทุกวัน
อาจารย์ก็จะสอนเป็นบางครั้งบางครั้งก็กระโดดไปกระโดดมานะครับ
ใช่ต้องค่อยๆสะสมอืม
อ่าแล้วก็ มันเป็นเรื่องจำเป็นแหละเหมือนเหมือนการการอ่านคู่มือให้เข้าใจว่าคู่ดาวแต่ละคู่เนี่ยเวลามัน
อืมอืมอืม
มันมีผลยังไงบ้างเนี่ยนะครับมันใช้ได้หมดเลยกระทั่งของคู่หมายเลขคน
ค่ะ ใช่
คู่หมายเลขดาวเหินประจำปี
อืม
แล้วก็คู่ของ timing ของเวลาของทิศทางคือถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะอ่านชาร์ตได้ดีขึ้นเหมือนที่ป๋าบอกว่าเราเรียนเรียนพื้นฐานเรื่องการเคลื่อนที่ของพลังรูปแบบการใช้ตำแหน่งห้าตอมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตรงนี้ดีตรงนั้นไม่ดียังไงใช่ไหมแต่การอ่านค่าของพลังได้เนี่ยมันจะรู้ชัดไปเหมือนอาจารย์เวลาอาจารย์บอกว่าเรื่องเสียเงินนี้มันจะเกิดเพราะสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคือการขยายความมันแล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องจำเป็นที่พวกเราต้องเข้าใจนะครับ
อันนี้คือเรื่องที่เราจะมาสอนกันที่นี่นะคะก็จะเป็นคอร์สสามวันสองคืนเหมือนเดิมนะคะสามวันสองคืนเหมือนเดิม
อืม เร่งรัดแหละเพราะว่า ใช่ทั้งหมด
แล้วก็จะมาเรียนกันที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะคะเพราะว่า
มันจะมีทั้งหมดแปดสิบเอ็ดคู่
ใช่
นะ
ก็คุยกันเยอะหน่อยมากหน่อยนะคะอ่ะ
นั้นต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเออ นะ
ทีนี้ก็คือว่าแต่ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
นะ เดี๋ยวอันนั้นก่อนเอาเอาที่เรียนเร่งรัดก่อนก็ถ้าสนใจเนี่ยวันที่สี่วันที่ห้าพฤษภาเนี่ยนะครับซึ่งต้องเร่งแล้วนะ
หึ อ่ะก็คือวันที่
อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายเพราะเราต้องเตรียมงานแล้วนะครับ สนใจเนี่ยก็โทรมาจองที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ อันนี้นะก็ดูก่อนนะว่าถ้ามันจำนวนเราพอสมควรเนี่ยป๋ากับก้อยก็จะสอนนะนี่บอกเลยแต่ถ้ามันไม่มันไม่มันจำนวนมันไม่เยอะเนี่ยเราก็จะยกไปก่อน
อืม
เราเข้าใจว่าหลังจากผ่านเหตุการณ์มา ท่านอาจารย์และพวกเราก็ยุ่งเองมากเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นเราไม่ได้เตรียมตัวเผื่อขนาดนั้นนะครับอันนี้มันคือเคสฉุกเฉินที่มันมีบางคนเขาสนใจเรียนป๋าก็ตามใจว่า
อืม
อ่ะจะอยากเรียนก็ถ้า
เราก็เซตไปอยู่แล้วนะ
เออถ้ามันเซตเวลาแล้วถ้ามันมีจำนวนพอสมควรเราก็สอนนะแต่ถ้ามีจำนวนไม่มากพอเราขออนุญาตยกไปก่อนเพราะว่าเราเข้าใจว่าทุกคน
ค่ะ เพราะว่าทางทางรีสอร์ทก็ต้องเตรียมเป็นอาหารให้เตรียมอะไรให้นะคะ
เตรียม ใช่ใช่ใช่ซึ่งมันก็มันก็ยุ่งยากเขาเหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วเราก็อาจจะเดี๋ยวเราหาเวลาที่เหมาะสมกันอีกทีนะ
เวลาใหม่ใช่ส่วนต่อไปนี้ทุกวันเสาร์เนี่ยเราก็จะพยายามเพิ่มความเข้มข้นในการเรียนการสอนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันมา
อืม
นะครับก็อยากจะใช้สถานที่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็วิธีการเรียนการสอนก็จะต้องมีการปรับปรุงนะครับ ป๋าเข้าใจ
ยังไงยังไงแล้วเนี่ยเราคิดว่าสอนเวลาสอนที่ห้องเรียนเนี่ยนะคะ
อืม
เราจะสอนเอ่อเราจะ เริ่มต้นหรือว่าเราจะใช้ให้พื้นฐานมากขึ้นนะ
ถูกมันเหมือนกับ
เหตุเหตุผลเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราคือคือเรามีความคือเรามีความรู้แล้วก็ความคุ้นเคย
อืม
กับความเป็นฮวงจุ้ยของอาจารย์เนี่ยมามาเยอะมากแล้วนะคะแต่ว่า
อืม
original จริงๆหรือว่าความเป็นพื้นฐานจริงๆเนี่ยนะ
อืม
เราก็รู้แล้วว่าคนใหม่เนี่ยก็จะงงมากนะกับศัพท์อะไรที่เราใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่เราไม่เข้าใจ
เราก็คงจะ เริ่มต้น
กลับใหม่
กันตั้งแต่พื้นฐานจริงๆนะคะให้คนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ยสามารถเข้าใจได้มากขึ้นแล้วก็
พื้นฐานใหม่ใช่ เข้าใจ ได้ นะอันนี้เพื่อเป็นการระลึกแล้วก็ให้เกียรติวิชาท่านอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ
เราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ
แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะพยายามรวบรวมมาว่าวิชาเนื้อหาความรู้ที่ท่านอาจารย์เคยเขียนไว้แล้วก็ เป็นเคล็ดให้เรานะเช่น
อืม
การทำให้ค้าขายดีนะคะการทำให้ชีวิตคู่มีความสุขนะคะ
อืม อืม
การทำให้ลูกเรียนเก่งอะไรแบบนี้ก็คงค่อยๆทยอยออกมาเพราะว่าลูกศิษย์เก่าแก่แต่ละคนเนี่ยก็จดไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
อืมอืม อืม นะอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตให้พวกเราหาคิดถึงกันนะครับแล้วก็กลับมาเจอพวกเราใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ